สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหนึ่งแตงโมคาร์นะครับ ก็มีอีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอให้กับท่านลูกค้านะครับ และเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูนะครับว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับ และก็ใช้ในเมืองดีนะครับคล่องแคล่วนะครับ หาที่จอดง่ายนะครับ และแถมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือมันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แรงแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องเล็กแล้วจะอืดอาดนะครับ ไม่นะครับ รถนะครับค่อนข้างอัตราเร่งดีนะครับ และแถมประหยัดน้ำมันนะครับ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ข้อดีของคันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ ได้สีเดิมทั้งคัน และได้ตัวสีขาวมุกมาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามองไกลๆนะครับ ไฟหน้าจะออกเหลือบฟ้าๆแบบนี้ หมายความว่ามันเป็นระบบไฮบริดนะครับท่านลูกค้าครับและดูนะครับ ทั้งไม่ว่าล้อแม็กนะครับ โลโก้ทุกอย่างนะครับ คงสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ ริ้วรอยอาจจะมีบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เป็นรถที่ปี สิบสาม บอกได้เลยนะครับว่าหาโคตรยากนะครับ สภาพนี้นะ เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูก่อนนะครับ มาดูภายนงภายในนะครับ จะเป็นทรงผ้าเบาะผ้านะครับ แต่ว่าตึงเปี้ยนะครับ ปีกไม่มีล้มนะครับสิ่งที่ผมอยากให้ลูกค้านะครับ สังเกตดีๆ เดี๋ยวผมจะพาไปฝั่งนู้นนะครับ สังเกตดีๆ คือความคมชัดของตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรอะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะครับ แต่ให้ดูก่อนกลิ่นใหม่นะครับ คันนี้ใหม่มากนะครับเนี่ยเหมือนถ้าเกิดแกะถุงออกจากโชว์รูมได้เลยนะครับ เพราะว่ามันใหม่มากนะครับ ปกติพวกผ้าจะค่อนข้างดูแลรักษายากนะครับพอเปิดฝาท้ายมาเสร็จปุ๊บนะครับ มาดูเลยนะครับรอยต่อต่างๆนะครับ ในการผลิตรถยนต์หนึ่งคันขึ้นมานะครับ คงเดิมจากโรงงานน็อตไม่มีขยับนะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับ ทุกอย่างต้องเดิมนะครับ เป็นลักษณะนี้นะ รับรองนะครับว่าคันนี้นะครับ คัดสรรมาอย่างแบบพิถีพิถันมากนะครับ ถ้าเป็นแบบทำอาหารนะครับ ก็เชฟกระทะเหล็กนะอ่านี่นะครับ Honda Jazz นะครับไฮบริดมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ แล้วไฟท้ายก็จะเป็นแบบลักษณะใสแบบนี้โคมใส จะบ่งบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นไฮบริด แล้วดูตามทรงตามซอกนะครับสติกเกอร์นะครับมีทุกจุดนะมีทุกจุดแม้กระทั่งจุดล่างยังมีเลยนะครับหลายคนบอกว่ามันเป็นสติกเกอร์อะไรครับคือกันกระแทกนะครับเวลาปิดประตูนะครับนี่ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากให้ดูเลยนะครับภาคภูมิใจมากเลยนะครับคือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและแถมลายนะครับที่ออกจากโรงงานนะครับยังเป็นด้านๆอยู่เลยนะครับ พวงมาลัยไม่เงาหมายความว่าไงพวงมาลัยไม่เงา หมายความว่ารถคันนี้นะครับใช้น้อยมากแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโล สามหมื่นห้าพัน กิโลนั่นคือเลขไมล์ของตัวรถของแท้ของจริงนะครับและก็กำลังจะอธิบายต่อนะครับว่าปุ่มกดทุกปุ่มนะครับทุกปุ่มจริงๆที่อยู่ในตัวรถนะครับความคมชัดของตัวหนังสือตัวอักษรไม่ว่าจะพิมพ์อะไรลงนะครับสัญลักษณ์ตัวแบบไหนนะครับให้ดูเลยชัดๆไม่มีปุ่มไหนถลอก ไม่มีปุ่มไหนถลอกนั่นหมายความว่ารถคันนี้มันใหม่จริงใช้งานมาน้อยจริง นะครับ คันนี้ปี สิบสาม ไมล์ สามหมื่นห้าพัน กิโลได้ไฮบริดเปลี่ยนน้ำมัน ยี่สิบ กิโลลิตร เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง นี่สตาร์ทไว้อยู่นะครับท่านลูกค้าครับสตาร์ทไว้อยู่ให้ดูห้องเครื่อง และต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือรถรอปรับสภาพ ยังได้ขนาดนี้แล้วถ้าเกิดล้างขัดสีดูดฝุ่นฟอก ต่างๆภายนงภายในนะครับมันจะกิ๊บขนาดไหน นี่ ผมให้ดูเลยนะครับว่าตั้งแต่นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวา นะครับน็อตฝาโปรงสติกเกอร์รองการกระแทก นะครับสติกเกอร์บอกรายละเอียดตัวรถนะครับมก ทุกจุด มันเดิมจริงๆนะครับคานหน้าเดิม ไอเห็นกันชัดๆจะๆรับประกันคันนี้สวยแน่นอน ไม่มีคำว่าผิดหวัง เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ยี่สิบ กิโลลิตร อัตราสิ้นเปลืองโคตรประหยัดใช้ในเมืองดี จอดก็ง่ายนะครับแนะนำเลยครับไฮบริดปี สองพันสิบสาม ราคาพิเศษสุด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์ สามหมื่นห้าพัน กิโลคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับใครสนใจนะครับเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับติดต่อผมนะครับหนึ่งแตงโมคาร์นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สองนะครับโทรมาปรึกษาเรื่องรถจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่สะดวกมารับรถทำไงครับจัดส่งถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยสำหรับร้านแตงโมคาร์วันนี้นะครับฝากไว้หนึ่งคันนะครับ JAZZ HYBRID ปี สาม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับไมล์ สามหมื่นห้าพัน กิโลวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ